ครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ PlayOK นะครับ มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ เล่นทางบ้านขึ้นโคนมานะครับ ก็ วันนี้นะครับเปิดเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ ตั้งใจว่าจะเล่นม้าซ้ายนะครับ ดูจังหวะอีกทีนะครับถ้างั้นก็เป็นเม็ดซ้ายนะครับ สีดำนะครับเลือกที่จะเดินแผงหลังก่อนนะครับ ยังไม่เดินเบี้ยนะครับ นั่นก็ มา เปิดขึ้นไปอีกนะครับ แล้วเขาเลือกที่จะไม่เดินเบี้ยเราก็ต้องเปิดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บูสามเบี้ยขึ้นไปนะครับ เอามาแล้วครับ จังหวะนี้เป็นม้าซ้ายหรือเม็ดซ้ายครับเนี่ยนะครับ ไปครับโคนขึ้นไปก่อนครับ เม็ดซ้ายนะครับ ไปครับ <coughs> ปูก้ามปูนะครับ ก้ามปูขึ้นไปนะครับ สีดำเลือกที่จะยันเบี้ยนะครับ ไปครับม้า แทงเบี้ยริมไปก่อนครับนะครับ สีดำขึ้นม้านะครับ จังหวะนี้นะครับ ขึ้นม้าไปครับ สีดำหุบเรือมานะครับ ก็จะระเบิดเบี้ยขึ้นมานะครับ เบี้ยชอช้าง ชอช้าง5นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปสนใจครับ เสริมเม็ดเข้าไปอีกครับ นะครับ ระเบิดเบี้ยมาแล้วครับกินครับ จังหวะนี้นะครับ โคนครับนะครับ สีดำแทงเบี้ยตำแหน่งนี้คือจะกินตัดเข้าในนะครับ เอาเปรียบหน้าเบี้ยนะครับ สไตล์เม็ดซ้ายก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ น่าจะกินตัดไปก่อนนะครับ ไปครับกินตัดตัวบนนะครับ สีดำใช้ม้ากินนะครับ ถ้าม้ากินก็ ต้องมีไล่นะครับผมว่านะครับ กินไปอีกครับ จะให้มายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ม้าผูกไปก่อนครับ ระเบิดเบี้ยขึ้นมาอีกนะครับ ไปครับโคนครับ ไล่ม้าไปหนึ่งทีนะครับ ม้าไม่หนีก็จะกินนะกินม้าฟรีนะครับ ก็ สีดำก็ต้องหนีนะครับ หนีตำแหน่งนี้ก็ เรืออยู่กับใครครับเรือครับ ไปครับ เรือหลบนะครับ เรือหลบก็ ไปครับขึ้นขุนก่อนครับ ครับ สีดำกินตัดทำลายเบี้ยอย่างเดียวนะครับ ก็ไปต่อครับไปครับเม็ดครับ เสริมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไล่เม็ดไหมไม่ไล่นะครับเสริมโคนขึ้นมานะครับ เสริมโคนมาตำแหน่งนี้ โคนตัวนี้น่าจะลอยนะครับเนี่ยนะครับ เอาเรือมาครับ ผูกโคนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่องนะครับกันไม่ให้ขุนขึ้นนะครับ เอาเม็ดมาต่อนะครับ ก็ เรือครับ แลกกันนะครับ อยากกินเม็ดก็กินไปนะครับเราจะกินโคนนะครับ จังหวะนี้ไม่ได้นะครับต้องเอาม้ากินก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะกินม้าเรานะครับม้าไปครับ โคนว่าไงครับเนี่ย น่าจะปักขึ้นมาต่อเรานะครับ ปักขึ้นมานะครับก็ ตำแหน่งนี้ก็มีโคนนะครับโคนที่อยู่ ตำแหน่งคอควายนะครับขาดครับนะครับโยกขึ้นไปครับ โยกม้าขึ้นไปจับโคนนะครับ สีดำเอาเรือมาปิด มาผูกไว้นะครับ ผูกไว้ก็ โคนเขามีตัวเดียวนะครับที่อยู่ข้างบน ต่อโคนนะครับ ต่อโคนขึ้นไปครับ โคนกินโคนนะครับเราได้ม้าขึ้นไปอีกตัวหนึ่งนะครับ <coughs> ม้าซ้ายนะครับ บุกอย่างเดียวครับตอนนี้นะครับ ทิ่มแย่ม้านะครับ โคนเราเดินไม่ได้ครับเบี้ยจะขาดนะครับ เอาม้าไปผูกก่อนนะมาผูกม้านะครับ ไปครับ ม้ามาต่อม้านะครับ กินครับ หน้าเบี้ยขึ้นมาอีกแล้วนะครับถ้าเรากินก็จะเป็นเบี้ยคู่นะครับ ถ้างั้นเราก็นิ่งๆไว้นะครับ กดขุนไปทีนะครับ เรือกดขุนนะครับ ขุนหลบนะครับหลบก็ มีตำแหน่งคาดขุนกับเรือนะครับก็โยกม้านะครับ โยกม้าไปที่ยอหญิง ยอหญิง7นะครับไปครับ เอาโคนมานะครับให้ลุกเลยนะครับ ไว้ก่อนครับยังไม่ลุกครับ เอาเรือนะครับเรือไป กดโคนไว้ก่อนนะครับ เรือสองลำนะครับ <coughs> ม้าตัวนี้ตัวเก่งต้องเหลือไว้สักตัวนึงนะครับ เอาเรือออกมานะครับอ้าวตำแหน่งนี้นะครับ โคนนะครับโคนอยู่กับใครครับเนี่ยไปครับ กินลุกไปหนึ่งทีนะครับ สีดำเริ่มรั่วแล้วนะครับ หลบนะครับก็ กลับมาจับม้าครับ กลับมาจับม้าก่อน ดึงขุนมาก่อน โอเคขุนมาตำแหน่งนี้ก็ เสริมโคนนะครับเสริมโคนขึ้นไปครับ ไปที่ตำแหน่งจอจานนะครับ จอจาน5นะครับไปครับ ม้ามาไล่เรือนะครับจังหวะนี้ตีลุกไปหนึ่งทีนะครับม้าครับ ลุกครับ ลุกเบาๆก็เจ็บนะครับ ถอยนะครับ แลกเรือไหม ถ้าแลกเรือเรือเขาต้องมาก่อกวนเรานะ เราต้องการเรือสองลำนะครับ ไม่อยากแลกนะครับ หุบเรือมาหนึ่งตาครับ นะครับ ทิ้งเบี้ยให้กินเลยนะครับ สีดำเอาเรือมานะครับมากันไว้ก่อนแล้วครับ กันโคนผมนะครับ โคนก็ยังลุกไม่ได้มีม้ากันอยู่นะครับ ก็ ไปครับกินไปเลยครับ นะครับ ตอนนี้ได้เบี้ยคู่แล้วครับตอนนี้เราตำแหน่งนี้เรายืดเรือได้ไหมนะครับ กลับกินม้าก่อนดีกว่าครับ ยืดเรือก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ขอม้าฟรีสักตัวนะครับ โดนลุกหนึ่งทีนะครับโดนลุกหนึ่งทีก็ ขึ้นไปตายเลยไหมฮะ ไม่ดีนะครับ ไปครับหลบครับ โอ้โหลุกอีกแล้วนะครับก่อกวนนะครับ เขาจะให้เราหนีไปจังหวะม้าให้ได้นะครับก็ ไม่นะครับหลบไปครับ ลุกอีกแล้วครับ บีบบังคับให้ขึ้นนะครับ ถ้างั้นก็ขึ้นไปตรงๆเลยครับตากดนะครับ สีดำจะทำยังไงนะครับ สีดำรุกนะครับ รุกก็ กินเข้าไปครับก็เบี้ยกินรุกเราไม่กินนะครับถ้ากินเราเรือโดนเรือคอมโบนะครับ ก็กินไว้ก่อนครับ สีดำกินรุกนะครับ ติดม้าครับติดม้า ติดม้าตำรวจไม่จับนะครับ ติดม้าหมักรุกนะครับ ม้าหลบนะครับ ไปครับลุกไปหนึ่งทีครับ ได้จังหวะนะครับลกตกตา8นะครับ ตกตา8จังหวะนี้ยืดเรือนะฮะยืดเรือได้เลย ครับยืดเรือไปครับ นะครับ เอาเรือมาลุกนะครับ เรือมาลุกก็ ติดเรือครับ เรือลอยนะครับ ลอยลุกลกกินอ๋อเข้ามาลุกกินเรือนะครับ ไม่เอานะครับจะกินจะเอาจนนะครับ ขุนขึ้นไปตานะครับ ยิงนะครับ เขาไม่ให้นะครับเขาหลบขุนนะครับ หลบขุนเรือตรงนี้ก็ฟรีอยู่นะครับ ลุกไปทีครับ หาจังหวะนะครับ จังหวะนี้นะครับ เดินม้าไปบังเรือนะครับ เขาต้องหนีเรือนะครับ เราจะได้จังหวะเอาเรือลุกนะครับ แล้วก็ถอยม้ามาเปิดลุกนะครับ ก็ไม่กี่ทีน่าจะจนนะครับก็ ม้าไปบังเรือก่อนครับนะครับ ให้เขาหนีเรือนะครับ อ้าวหนีเรือนะครับเอาเรือลุกถึงทีครับ ขึ้นไม่ขึ้นครับอ้าวขึ้นนะครับ ถอยม้ามาผูกมาลุกแล้วก็ผูกเรือนะครับ รุกครับ นะครับ ขุนจะลงไปตาไหนครับ ถ้าลงไปติดเรือก็โดน เรือลุกจนนะครับ ก็ถอยนะครับถอยตรงๆนะครับก็จังหวะนี้ก็เรือนะครับลุกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เรือริมกระดานกอไก่นะครับ ก็จังหวะนี้ก็ น่าจะไม่รอดนะครับก็ ขุนหลบมาครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่ก้าวฟ้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ลุกจนเรียบร้อยนะครับ